วัดประสาทบุญญาวาส ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบหก ถนนดาวข่าง แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ หก ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา ทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศใต้ ติดวังสุโขทัย ทิศตะวันตก ติดถนนดาวข่าง วัดนี้สร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม วัดประสาทบุญญาวาส มีชื่อเดิมว่าวัดคลองสามแสน เพราะอยู่ใกล้กับคลองสามแสน ปัจจุบันเรียกคลองสามเสน แต่ชาวบ้านนิยมเรียกวัดขวิด เนื่องจากบริเวณที่ตั้งวัดมีต้นมะขวิดมาก จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อวัดอย่างเป็นทางการว่า วัดประสาทบุญญาวาส
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสตัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ อาคาโตภะคะวะ ธัมโมสันติ อาตมาเกิดที่ หมู่ที่สาม บ้านเลขที่ยี่สิบสามตำบลพยอม อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายชาญวาดเขียนและนางพินวาดเขียน เกิดเมื่อวันที่เก้ามกราคม สอง พันสี่ร ร้อยเจ็ดสิบแปด และได้ศึกษาเล่าเรียนที่ โรงเรียนประชาบาล วัดทองจันทริการามจนจบประถมปีที่สี่ เมื่ออายุครบ สิบสี่ ปี อาตมาก็บวชเป็นสามเณร ที่วัดทองจันทริการาม ซึ่งเป็นวัด ใกล้บ้าน และมี ท่านเจ้าคณะอำเภอ วัดพยอม เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบสี่ ได้ศึกษาเล่าเรียน นักธรรมตรี โท และเอก ที่วัดทองจันทริการามบ้านเกิดนั่น และได้ย้ายมาอยู่ ที่วัดประสาทบุญญาวาสนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อย เก้าสิบห้า ได้ มาอยู่ที่วัดประสาทบุญญาวาสนี้ได้ศึกษา พระบาลี และเมื่อปี <coughs> พศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด วัดประสาทเดือนสิงหาคม ได้เกิดอัคคีภัย ไฟไหม้วัด ทั้งหมด เหลือแต่ ศาลาหลังเดียว อาตมาก็ต้องกลับไปบวช เป็นพระภิกษุ ที่บ้านเกิดคือพศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบห้า แล้วกลับมาอยู่วัดประสาทดังเดิม การบวชนั้นมีพระครูนิเทศ ธรรมโกศล เจ้าคณะอำเภอวังน้อย วัดพยอม และมีกรรมวาจารย์ คือ พระอธิการสวัสดิ์ ปัจจุบัน เป็นพระราช สิทธิมงคล เจ้าวาดวัดสารปูนวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และ อนุสาวนาจารย์ คือท่านพระครู ปทุมกิจโกศล วัดสว่างภพ อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ประวัติวิทยาฐานะ พระมุนีอโนมคุณ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จบการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่ โรงเรียนประชาบาล อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรี วัดทองจันทริการาม สำนักเรียนคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก ประวัติงานด้านการปกครอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดประสาทบุญญาวาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระอุปัชฌาย์ ประวัติสมณศักดิ์ที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นตรี ในราชทินานามที่พระครูประสาทอโนมคุณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอก ในราชทินานามเดิม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานามที่พระมุนีอโนมคุณ
ประวัติหลวงปู่ทวดพิมพ์ธุดงค์วัดปราสาทบุญญาวาส หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีในช่วงที่ท่านจำพรรษาณวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีเป็นพระในสมัยกรุงศรีอยุธยาท่านมักจะเดินธุดงค์ขึ้นมาทางภาคกลางบ่อยๆการเดินธุดงค์แต่ละครั้งหลวงปู่ทวดมักจะพักปักกรดอยู่บริเวณท่าน้ำสามเสนซึ่งในอดีตนั้นเป็นป่ารกสงบแล้วค่อยเดินทางกลับวัดช้างให้บริเวณที่กล่าวมานี้ก็คือวัดปราสาทบุญญาวาสในปัจจุบันนั่นเองวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพั สี่ร้อยเก้าสิบแปด วัดปราสาทบุญญาวาสถูกเพลิงเผาผลาญครั้งใหญ่นั้น ในคืนหนึ่ง พระอาจารย์ทิมธรรมทโร เจ้าวาดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวด บอกให้ท่านไปช่วยบูรณะวัดปราสาทบุญญาวาสด้วยเนื่องจากถูกไฟไหม้ พระอาจารย์ทิมจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสืบข่าวว่านิมิตดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่ โดยเข้าพักที่วัดเอี่ยมวรนุชกรุงเทพ และได้รับการยืนยันว่าวัดปราสาทบุญญาวาสถูกไฟไหม้จริง วันรุ่งขึ้น พระอาจารย์ทิมจึงเดินทางไปที่วัดปราสาทบุญญาวาสเพื่อร่วมปรึกษาหารือกับพระครูสมุอัมพลถึงการบูรณะซ่อมแซมวัดปราสาทบุญญาวาสขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ถัดมาปีพศ สองพันห้าร้อยสอง พระอาจารย์ทิมได้นำหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และหลวงปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมของวัดดีหลวงมาถอดพิมพ์แกะพิมพ์โดยเอาพิมพ์ของวัดดีหลวงเป็นแม่แบบก่อนจัดสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านดำแดงขาวพิมพ์สมเด็จสี่เหลี่ยมด้านหลังมีเจดีย์และไม่มีเจดีย์ประมาณ สามพัน องค์และในปีเดียวกันนี้พระอาจารย์ทิมก็ได้นำว่านมงคลชนิดต่างๆแร่มงคลและดินกากยายักษ์ซึ่งเป็นส่วนผสมในการสร้างพระหลวงปู่ทวดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาเป็นส่วนผสมจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยสอง อีกทั้งยังได้ผงของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำซึ่งได้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พร้อมผงสมเด็จบางขุนพรหมที่ได้รับมาจากพระครูบริหารคณาวัดเจ้าอาวาสวัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมเมื่อคราวเปิดกรุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ซึ่งพระสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นนี้ปลุกเสกโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามเมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบสาม และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า พระอาจารย์ทิมได้นำมวลสารสมเด็จนางพญาซึ่งจัดสร้างโดยผงสมเด็จบางขุนพรหมล้วนๆนำมาพร้อมกับหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดซึ่งได้จัดสร้างที่วัดช้างให้เมื่อวันที่ สิบถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้า นำมาเป็นแม่แบบสามพิมพ์อันได้แก่พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กมาถอดพิมพ์และให้พระเณรช่วยกันบดผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์จัดสร้างพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสจนแล้วเสร็จพร้อมจัดพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืนในปีนั้นโดยมีพระคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นเข้าร่วมพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง หนึ่งร้อยแปด รูปซึ่งเป็นการจัดสร้างหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสครั้งที่สองโดยมีพระอาจารย์ทิมธรรมทโรเจ้าวาดวัดช้างให้ดำเนินการจัดสร้างร่วมกับพระครูสมุอภพลเจ้าอาวาสวัดปราสาทบุญญาวาสต่อมาปีพศ สองพันห้าร้ ร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยแปด พระครูสมุอำพลและพระอาจารย์ทิมได้ร่วมดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดจำนวนการจัดสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพื่อบรรจุเจดีย์และยังได้จัดสร้างพระกริ่งมหาสิทธิโชค โดยได้รับมอบชนวนพระกริ่งสายวัดสุทัศน์จากอาจารย์เทพสาริกบุตรและพระอาจารย์ไสววัดราชนัดดา พร้อมทั้งจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยมีพระเกจิคณาจารย์หลายร้อยรูป ประวัติพระครูสมุอำพล พระครูสมุอำพลฉายา พลวัฒโน เจ้าวาดวัดประสาทบุญญาวาสรูปที่เจ็ด เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันจันทร์แรมสองค่ำ เดือนสามปีระกา เดิมชื่ออำพล ในตระกูลวนินทรานนท์ มีโยมบิดาเป็นตำรวจชื่อขุนตระเวนวิถี อยู่ละแวกบางพลัด และมีพี่ชายเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจตรีไพรัตน์วนินทรานนท์ สมัยของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ ภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านลาดชโด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวัยหนุ่มมาเรียนหนังสือที่วัดเบญจมบพิตร กรุงเทพมหานคร เป็นคนใจนักเลง ชอบกัดปลา ตีไก่ ร้องเพลง และมีบ้านพักอยู่ใกล้กับวัดปราสาทบุญญาวาส พระอธิการเส้ง เจ้าวาดในสมัยนั้นพบเข้าเลยจับบวช โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธิวงศาจารย์ หรือปลดวัดเบญจมบพิตร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเส้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาอ่อนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชเป็นพระแล้ว พระครูสมุอำพลได้เล่าเรียนกับพระเกจิรูปแรกคือ พระครูนนทวุฒาจารย์ หรือหลวงปู่ช่วงจันทโชโต เจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้ ตำบลสวนใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งหลวงปู่ช่วงท่านเก่งทางเมตตาแคล้วคลาด พระครูสมุอำพลจึงได้รับการถ่ายทอดมามากมาย จวบจนกระทั่งหลวงปู่ช่วงได้มรณภาพลงเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันสี่ร้ อยเก้าสิบเก้า รูปที่สอง พระเทพวิสุทธิเมธี หลวงพ่อเจียเขมโก วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธาเตียน กรุงเทพ ซึ่งพระครูสมุอำพลฝากตัวเป็นศิษย์ได้รับการถ่ายทอดวิชาด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดจนหมดสิ้น รูปที่สาม พระใบดิกาเทียม หลวงพ่อเทียมสิริปัญโย วัดกษัตราธิราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ศึกษาร่ำเรียนวิชาทางมหาระงับ มหานิยม คงกระพันชาตรี รูปที่สี่ พระอาจารย์แทน ธรรมโชติ หลวงพ่อแทน วัดธรรมเสน จังหวัดราชบุรี ร่ำเรียนวิชาด้านคงกระพัน มหาเมตตาแคล้วคลาด รูปที่ห้า พระครูภูมิวุฒาจารย์ หลวงพ่อสอนภุพละมะ วัดศรีสว่างเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา ได้ศึกษาร่ำเรียนวิชาทางคงกระพันชาตรี มหาอุด มหารูด แคล้วคลาด และเมตตามหานิยม รูปที่หก พระครูสันทธรรมคุณ หลวงพ่อออด ธรรมทินนังโน วัดบ้านช้าง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ศึกษาร่ำเรียนวิชาทางมหาอุด คงกระพันชาตรี มหาอำนาจ ณจังงัง กันตราวุธทุกชนิด รูปที่เจ็ด สมเด็จพระสังฆราช อยู่ยาโนไทย วัดสะเกต กรุงเทพมหานคร ได้ศึกษาร่ำเรียนวิชาโหราศาสตร์ เมื่อศึกษาร่ำเรียนจบวิชาทางอาคมและโหราศาสตร์จากครูบาอาจารย์ต่างๆแล้ว ในราวปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระครูสมุอำพลได้ดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาสองพิมพ์ เป็นพระพิมพ์สมเด็จมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ แจกญาติโยมไปเล็กน้อย จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วัดประสาทบุญญาวาสเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ พระที่เหลืออยู่จึงถูกเพลิงเผาผลาญไปด้วย พระภิกษุสามเณรประสบความเดือดร้อน เพราะไม่มีที่จำพรรษา และมีข่าวว่าวัดจะถูกยุบ พระครูสมุอำพล เจ้าวาดวัดประสาทบุญญาวาสในสมัยนั้น ท่านมีที่สวนอยู่บริเวณปากซอยถนนจรัญสนิทวงศ์ ห้าสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งแปลง และต่อมาได้ทำเป็นอู่รถเมล์ไทยประดิษฐ์ ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นอาคารพาณิชย์ไปหมดแล้ว พระครูสมุอำพลได้ขายที่แปลงนี้ไปเพื่อนำเงินมาเป็นกองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์วัดประสาทบุญญาวาส จนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทางวัดประสาทบุญญาวาสจึงได้ทำการวางศิลาฤกษ์และเริ่มทำการบูรณะก่อสร้างใหม่ทั้งหมด
बुद्धं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।